สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจศีล บัวสาย ครูโรงเรียนอนุบาลบางละมุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ปัจจุบันทำหน้าที่สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ และวิชาวิทยาการคำนวณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ดิฉันนะคะขอนำเสนอผลงาน Coding Achievement Award ประเภทสื่อ Unplugged Coding โดยดิฉันได้จัดทำสื่อ Unplugged Coding ผ่านบอร์ดเกม และกิจกรรมหนูน้อยตะลุยทริปพิชิตภารกิจลับค่ะ เพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านการคิดคำนวณ ผ่านรูปแบบรหัสจำลองนะคะ โดยมีรูปแบบและทักษะกระบวนการดังนี้ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบางละมุง ตั้งอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี มีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และได้จัดทำหนังสือส่งเสริมการอ่าน ชุด ตำนานบางละมุง รวมถึงการพัฒนาห้องเรียน Metaverse ซึ่งผสมผสานโลกทางกายภาพกับเทคโนโลยี วี อาร์ and เอ อาร์ ข้าพเจ้าได้ศึกษาและจัดทำแผนบูรณาการ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ และมีกระบวนการจัดการเรียนแบบ Active Learning ผ่านรูปแบบกระบวนการ พี แอล ซี กับผู้บริหารและคณะครู โดยข้าพเจ้าได้พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน เพื่อกระตุ้นความสนใจและการเรียนรู้ของนักเรียน รวมถึงการสอดแทรกเนื้อหาชุมชน ผ่านกิจกรรม Coding Board Game ผ่านบอร์ดเกมตำนานบางละมุง และกิจกรรมหนูน้อยตะลุยทริป พิชิตภารกิจลับ ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นถึงผลของความแตกต่างทางด้านความถนัดของนักเรียน จึงได้ปรับรูปแบบการสอนที่เน้นกิจกรรม Coding เข้ามาในบทเรียน เพื่อฝึกทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งจะส่งผลให้เกิดกระบวนการแก้ปัญหา คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ สามารถแก้ไขปัญหาแต่ละส่วนไปทีละขั้น การเรียน coding จึงเป็นพื้นฐานในการต่อยอดการเรียนรายวิชาอื่นๆได้ หากนักเรียนมีกระบวนการคิดที่มีเหตุมีผล นักเรียนจะสามารถจัดการรูปแบบความคิด การทำงานของตนเองในรายวิชาอื่นได้เป็นอย่างดี การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ coding โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ and รูปแบบ อาร์ เอส โอ เอ Model มาใช้แก้ปัญหาผู้เรียนที่สอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของผู้เรียน สถานศึกษา และท้องถิ่น ดังนี้ รูปแบบ R S O A Model R Reading จากการเรียนเรื่องการอ่านจับใจความในรายวิชาภาษาไทย โดยการอ่านหนังสือส่งเสริมการอ่าน ชุด ตำนานบางละมุง ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบริบทชุมชนท้องถิ่นของตนเอง S Self Learning นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียนรู้ของนักเรียน ผ่านรูปแบบ Metaverse โดยนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องชุมชนท้องถิ่นของอำเภอบางละมุง ทั้ง แปด ตำบล โดยสามารถเรียนรู้ได้อิสระ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่เรียนเดียวกัน กับครูหรือเพื่อนร่วมชั้นเรียน O Outdoor Education นักเรียนได้ลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้ชุมชน ตามแนวทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน นักเรียนได้สัมผัสกับสถานที่ และพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ทำให้เกิดทักษะการเรียนรู้ที่รอบด้าน A Activities การบูรณาการความรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการลงมือฝึกฝน ปฏิบัติ เรียนรู้ในรายวิชาต่างๆนั้น สามารถเชื่อมโยงกับการจัดการเรียนรู้ผ่าน Unplugged Coding เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการแก้ปัญหาที่อาจพบในชีวิตจริงอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกิจกรรม Coding Board Game ตะลุยทริปอำเภอบางละมุง และชุดกิจกรรม หนูน้อยตะลุยทริป พิชิตภารกิจลับ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบเกมเป็นฐาน Game Based Learning ผ่าน Unplugged Coding มีกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสำรวจความรู้ Exploring Knowledge นักเรียนและครูอภิปรายความรู้เดิม เรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้ศึกษาผ่านหนังสือส่งเสริมการอ่าน ชุด ตำนานบางละมุง ในรายวิชาภาษาไทย
ถนนทอดยาวนักเรียนคิดว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือที่ไหนดีแปะอำเภอตะเคียนเตี้ยมีใครคิดว่ามันเป็นที่อื่นอีกไหม
บาง
บางละมุงยังไม่ใช่
ขั้นที่สอง ขั้นอธิบายกิจกรรม Explanation ครูอธิบายวิธีการเล่น Coding Board Game ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเข้าใจอย่างละเอียด และอธิบายถึงจุดประสงค์ของกิจกรรม ให้นักเรียนรู้จักการวางแผน การคิดอย่างเป็นขั้นตอน การคิดอย่างมีระบบ รวมถึงความสามัคคีของทีมตนเอง
ชายกล้าเด็กชายแก้วเดินทางไป เขาเมื่อเจอทางแยก เมื่อเจอทางแยกนักเรียนจะต้องบอกว่าต ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรงไป
อันนี้เริ่มจากบ้านก็ต้องแปะสติกเกอร์บ้านนะคะ เวลาเดินนักเรียนก็จะมีโค้ด แต่ว่าโค้ดตรงนี้ เราจะต้องเอามาใส่ใน ช่องนี้นะคะ ก็คือเดินตรงไป แล้วถึงทางเลี้ยวเขาเลี้ยวไหมคะ ไม่เลี้ยวที่ถ้าเลี้ยวไปจะไปเจอป่ะนี่
ขั้นที่ สาม ขั้นเล่นเกม Playing Game นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนการแก้ปัญหา ฝึกทักษะการคิด การออกแบบและพิจารณาเส้นทางการเดินทางในชุดกิจกรรม และสร้างรหัสลำลอง ผ่านบอร์ดเกม และชุดกิจกรรมหนูน้อยตะลุยทริปพิชิตภารกิจลับ
ตรงนี้เป็นพัทยาไหม
เออ ตรงนี้เป็นพัทยา ตรงนี้เป็นทะเลเส้นทาง
ตรงไหน ตรงนี้เอาเป็นตรงนี้ไหมเอาเป็นวัด นี้เอาเป็นตรงนี้
วัดเสร็จแล้วเราจะต้อง
นี่เขาว่าตรงเนี้ยเอาเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมหรือตรงนี้ แล้วตลาดอ่างเก็บน้ำตลาด
ขั้นที่ สี่ ขั้นเสนอความคิด Creativity นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนนำเสนอวิธีการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลอง และฉายภาพกระบวนการขึ้นหน้าจอโทรทัศน์ เพื่อให้นักเรียนกลุ่มอื่นช่วยตรวจสอบ โดยนอกจากการนำเสนอแนวความคิดของกลุ่มตนเองแล้ว ขั้นตอนการนำเสนอความคิดยังฝึกความกล้าแสดงออกของนักเรียน ภาวะความเป็นผู้นำ และการร่วมกันอภิปรายข้อมูลของนักเรียนได้เป็นอย่างดี
สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปนะคะก็คือสวนป่าอนุรักษ์เขาไม้แก้วค่ะ แล้วก็ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้ว ก็ร้อยแก้วเลือกเดินทางโดยใช้รถยนต์ค่ะ
อ่ะเราไป อ่ะขอบอกเส้นทางเพื่อนหน่อยค่ะ เราไปเส้นทางไหนลูก
เส้นทางเส้นทางที่เราจะไปก็คือ
ลองเรียนดูเส้นทางที่เพื่อนเลือกนะคะ ลองดูเส้นทางที่เพื่อนเลือกนั่งดีๆค่ะชนะเดช
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเจอแล้วก็จะตรงไปจะเจอร้านกาแฟตรงไปแล้วก็เจอ
ขั้นที่ ห้า ขั้นอภิปรายหลังการเล่นและสรุปผล Discussions and Conclusions ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปความรู้ เรื่องกระบวนการแก้ปัญหาอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลอง ครูให้การเสริมแรงทางบวก กล่าวชมเชยนักเรียนที่ตั้งใจศึกษา และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกลุ่ม หลังจากนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้ว จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลอง และนักเรียนสามารถออกแบบ วางแผนแก้ปัญหาอย่างง่าย ได้โดยใช้กระบวนการของอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลอง พร้อมทั้งตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ทำให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้จากกระบวนการเรียนรู้ผ่าน coding ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนวิชาต่างๆ และสามารถนำความรู้ วิธีการ ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน